สวัสดีค่ะ
หอยแครงกับกุ้งต้มไว้
เหมือนแล้ว
เอาบ่แม่นของหัวหน้าติ
มันกินมาแล้ว
บ่
โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อคันข้อยน่ะหลงเว้าพื้นเนาะโอ้ยข้อยว่า
<laughs>
โอ้ยหัวหน้าก็ได้กินกุ้ง
พี่น้องถามมาหลายว่า
เออ หัวหน้าก็ได้กิน
พี่บอยไปหาหมอหรือยังพะนะ
พี่ว่ามันดีขึ้นอยู่มันสิได้กลับบ้านอยู่ไหม
อ่า
มันรอโดนถึงมื้อคืนอ้ายบ่ได้อดข้าว
อ่า
มื้อคืนบ่ได้อดอาหารนะมันต้องอดอาหารก่อนเที่ยงคืน
ค่ะ หนูตกข่าวอ้ายเป็นหยัง <laughs> อ้ายกำลังกินข้าวพี่น้องเนี่ย น้องกินอ้าย
มาแม่กินไป
กินค่ะหนูกินแล้ว พี่น้องถามข่าวอ้ายมาหลายอ้าย ไข้แน่อยู่เด้อเพิ่นบ่ได้เป็นอิหยังหลายค่ะพี่น้องเป็นห่วง
อย่าว่าไข้แน่แต่ว่าหายดีแล้วบางทีคนจังสิบ่ได้เป็นห่วง
ฮะ
บอกว่าดีแล้ว
บอกว่าหายดีแล้ว นมบอกว่าหายดีแล้วค่ะ <laughs>
หัวหน้าเรามัก คือตำบักหุ่งกับแคบหมูแคบหมูแล้วมัก
ต้องหันหน้า ต้องหันหน้าใช้งานก่อน
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแท้ๆแล้วก็ต้องมีแคบหมูแล้วจังสิกินแซ่บ กับข้าวปุ้นนั่นนึง
มาค่ะกับแม่นแคบหมูแก
แต่จริงๆมันเป็นของแสลงเด้
ครับ อะไรแสดง
อ่า
แคบหมูกับคนใส่เสียงเนี่ย
มันจะแหบคอแล้ว
หมูก็มักเด้ แต่ข้อยบ่มักอันไร้มันจังซี้ข้อยคันมักอันมันหลายๆ
เออมักแบบติดมันเออ
แบบหมูกระจกมันจังแซ่บ
เออ
มักแบบอัน อิหยังก่อน
หมูกระจก
อันนั้นแม่กากหมูแม่เขาเอิ้นแม่มีแต่มันเนี่ยยามเฮ็ดใส่ก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้
โอ้ เออ
เออนั่นล่ะแบบนั้นล่ะข้อยว่ามันแซ่บ
อันนั้นแล้วแห้งเป็นตาไอ
อันจังซี้ข้อย ว่ามันแค้น กินเข้าแล้วเป็นแค้นๆเป็นจื้อๆๆ
แมน เอา
ไขมันมีคอลลาเจนเด้
เอาล่ะ
คันไขมันดีมันก็มีคอลลาเจนอยู่แล้ว
ทอดครับ
<laughs> คันไขมันหนังหมูนี่คืออุดตัน พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมลุยงาน สู่งานต่อค่ะ อ้ายว่าอ้ายสิกลับมาหาหมออยู่บ้านบ่ค่ะ จ้า มาหาหมออยู่บ้าน
นี่ทำอะไร แกะปลาให้บอยเหรอ
แกเอากัน
ข้างมันไว้ให้ ไปส่ง ต้นอ้อขึ้นรถเหรอเมื่อเช้าเนี่ย
เออน่ากินอ้ายกินข้าว ตำมะฮุ่งแคบหมู
มันเมาแล้วมันรัวมันเมาแมวลูกค้าเอาแมวให้มันกินเออถ้ามันไม่เมามันก็
ป่นปลามีผัก กินแซ่บๆ
อันอยู่เงียบๆของมันอยู่ล่ะมันเมาแล้วมันกลายเป็นจังซั่นล่ะ
พี่น้องบ่ต้องเป็นกังวลใจเด้อ
เออ เข้าใจ feel แบบว่าคนมักคนหักแห้งๆบ่เออค่อย
อ้ายก็สู้งานต่อ กินข้าวแซ่บคือเก่า
เข้าใจ feel มันเด้
<laughs>
เราบ่เคยเมาแบบนี้
เออนั่นแหละก็คือนะไม่นางทำงานร้านอาหารนางทำงานอยู่อีสานลำซิ่งไง
อืม
เออร้องเพลงแต่มันคือนางมากับลูกค้าไว้ลูกค้ารักเอาแมวมันกินมันเลยเมา
อัน แคบหมูอันแคบหมูแบบร้านค้าแหมแบบเป็นตองจังซี่แหมเป็นถุงน้อยๆค่ะ
มันก็เลยเปียแหม เข้าใจบ่
อ๋อของหนูบ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อมีซื้อพร้อม จากไผคะพี่อาร์ต ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยมีแมส
โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อข้อยเห็นเขาต้ม
ชื่อแนนมัญญพรแล้วก็วีนฤบดินทร์ขอบคุณนะคะ
กุ้งไว้ก็บอกว่า แค่ของหัวหน้า เฮ้ยแค่บ่แม่นแต่มาเบิ่งพาเขาเพิ่นแล้วบ่มีเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นบ่แม่น
<laughs> ผู้ใดได้กินกุ้งสนะ
บ่ได้แท้เพิ่นก็กินคือเฮานี่ล่ะเออตำบักหุ่งคือกันป่นปลาคือกัน
ผมก็กินตำบักหุ่ง
<laughs>
แต่ว่าพิเศษเนี่ยมีทอดปลาสลิด หอมห่วยๆอยู่
ออกไปไว
แต่เมื่อวานปลาสลิดแม่ติ๋มทอด
ไอ้แจ็คว่าได้กินทอดปลาติ
เหรอ บ่
ของแม่ติ๋ม
เอาให้อ้ายกินข้าวนะคะ
ของแม่ติ๋มเหรอแม่ติ๋มซื้อมา
มีแห้งมีแห้งสู่งานต่อ พี่น้องมาให้กำลังใจเด้อมื้อแลงอยู่บางพลีสมุทรปราการนะคะ อยู่ข้างห้าง Market Village บ่นี่ล่ะ
ใช่
นี่แหละ ใช่ <laughs> หนูจำไม่ค่อยได้สักที
อยู่ข้างๆเมกะบางนา
เมกะบางนา เจอกันตอนเย็นนะคะ
พี่น้องเด้อ